สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มามามาตุ้มโฮมมื้อเช้านะคะ กับข้าว ไข่นะคะ เมนูไข่เนาะ นี่ เมนูไข่คั่วไข่ ทอดไก่แกงเห็ดใส่ผักหวานนะคะ นี่แหละค่ะ ของแซ่บอีสานนะคะ แกงเห็ดใส่ผักหวานเนาะ ถ้ามีไข่มดแดงด้วยก็ดีนะคะ แล้วก็มีทอดไก่ มีผักนะคะ โอ้โห ฟักทองโตไวมากเลยนะคะ ฟักทองนะคะ โตโตนะคะ ลูกนี้ก็โตมากเลยนะคะนี่ โอ้ นี่ลูกนี้ก็โต จะทำขนมหวานได้แล้วนะคะนี่ เก็บใหม่ๆนี่แหละค่ะ ทำขนมหวานอร่อยนะคะ อันนี้ดอกตัวผู้นะคะแม่ดาจะผสม ผสมเกสรก่อนนะคะ นี่เกสรตัวเมีย นี่แหละค่ะ แมลงก็ช่วยผสมเกสรให้นะคะเนาะ แมลงก็ช่วยผสมเกสรให้ เราก็จะเอาตัวผู้นะคะ มา จ้ำใส่กับตัวเมียนะคะ แต่ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะคะ กลัวไม่ถึงเกสรตัวเมียเราก็นี่ เปิดแล้วนะไอ้แหลมๆนี่แหละค่ะ นี่เอามา ทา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 ใส่ ทาใส่เกสรตัวเมียมันก็จะหุบเอานะคะนี่ มันก็จะหุบเอาเนาะ แล้วมันก็จะ ติดลูกนะคะ ปกติแมลงนะคะ ก็จะไปจับเกสรดอกตัวเมียเนาะ ไปจับเกสรดอกตัวผู้แล้วก็มาจับเกสรดอกตัวเมียนะคะ ก็จะติดลูกนะคะ เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ ว่าจะติดหรือเปล่านะคะ แต่ที่สำคัญเราต้องเด็ดยอดออกนะ เพราะว่าให้มันไปเลี้ยงลูก จะได้โตไวนะคะ จะได้โตไวเนาะ ต้นตะกบลูกนี้ก็โตไวมากนะคะ ต้นนี้นะคะ แป๊บเดียวก็จะร่มรื่นแล้ว โอ้ ดูพริกนะคะ พริกแล้วก็ต้นหอม มาดูหน่อไม้นะคะ ที่เราเพาะไว้นะแตกตาหรือยัง โอ้เริ่มแตกหน่อแล้วนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เริ่มแตกหน่อแล้ว นี่นี่นี่ เริ่มแตกหน่อแล้วนะคะอุ้ยหน่อนี้โตแล้วนี่ เขียวเลยนี่โอ้โหโตแล้วนี่ เขียวแล้วนะคะ เริ่มแตกหน่อแล้วเนาะ เริ่มแตกหน่อแล้วล่ะค่ะไผ่ที่เราเลี้ยงไว้เนาะ โอ้โหมาดูดอกดอกดอกอะไรคะนี่ ดกดกนะคะนี่ดอกบานเต็มต้นนะคะ เขาบอกว่าดอกมะแดงนะคะ ถ้าดอกมะแดงดกนะคะปีไหนดอกมะแดงดก เขาบอกว่าปีนั้นนะฝนฟ้าจะ อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ ฟ้าแลบฟ้าร้องนะคะ ฟ้าแลบฟ้าร้องดังเปี้ยงๆเลยล่ะค่ะ เจ้านกน้อยนะคะ ได้อาหารมาให้ลูกหรือเปล่านะคะ ดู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  สองผัวเมียนะคะ สองผัวเมีย คาบอาหารมาให้ลูกหรือเปล่า นี่นี่ ไหนไหนไหนลูกของมันอยู่ไหนเนาะ ลูกของมันอยู่ไหนเนาะ อ๋อ นี่ไง ไหนไหนไหนได้ตักได้อาหารมาป้อนลูก ลูกของมันอยู่ไหนเนาะ ดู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  คู่นี้เห็นมันอยู่ตรงนี้ ไหนลูกของมันอยู่ไหน นี่ลูกของมันอยู่ในนี้ มันกลัวคนเห็นมันก็เลยบินไป นี่อยู่ตรงนี้นะ มัน ลูกของมันน่าจะอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงโพรงโพรงไม้นี่แหละ มันกลัวแม่ดาเห็นมันก็เลยบินไปนะคะ ต้นแดงนะคะ ออกดอกดกมาก เดี๋ยวคอยดูฝักของมันนะคะ ลูกของมันนะ โอ้ เอฟ ซี มาเยอะนะคะวันนี้เนาะ ตามสบายเลยนะคะ
เอาโอ๊ตค่ะ เขาโอ๊ตดูแมวอยู่นะ
ฮะ
เฮ้ยมาแล้วนู่นๆมาแล้วแต่นู่นนั่ง พอมันหุ่น เขาบอกว่าเขาชอบพญานาค
ก็เรียกว่าองค์บริวารค่ะ
จ้ะ
พญานาคบริวารจะเป็นมีประจำวันเกิดด้วยนะคะ
จ้ะ
ก็ตามที่ป้ายเขียนไว้นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
มันจะมีวันไหนคู่กับวันไหน
จ้ะ
เชิญตามสบายเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศดีดีเนาะ
อืมไม่ไม่ร้อนเนาะ
บรรยากาศดีไม่ร้อนค่ะ เดินเที่ยวตามสบายเลยค่ะ ข้างบนก็ขึ้นไปชมได้นะคะ
ไปแล้วค่ะ ไปมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ไม่ฝนไม่ตก ขออนุญาตนะคะ
อ้อนอ้อน เขาเที่ยเดียว กำลังขาหักขาเนี่ยปลาไหล
ถ้าฝนลงมาก็ดีเลยนะนี่ ดอกไม้ก็จะได้งาม เม็ดปุ๋ยค้าง ถ้าเม็ดปุ๋ยค้างนี้มันจะ ปุ๋ยจะกัด หยดปุ๋ยสักหน่อย รู้สึกว่าจะไม่งาม มันเป็นเพราะเหตุใด เราก็จะมาหยอดปุ๋ยตรงนี้ต่อนะคะ เสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบ คลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ แอลทำไมเรามีบุญ เจ้าซีเอลเฮ็ดเผอ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีแสงแดดดอกไม้ก็เลยยังไม่เหี่ยวเนาะ บรรยากาศดีดีนะคะ บรรยากาศดีมากเลยสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ